สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะพามาชมที่ดินตำบลสามไฟเผือกอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะคะ เนี่ยบริเวณที่ปักธงสีแดงๆเนี่ยนะคะ ถนนตรงนี้นะคะจะเป็นถนนสาธารณะนะ ที่ดินผืนนี้นะคะ จะห่างจากถนนลาดยางประมาณสัก60 เมตรเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเข้ามาชมกัน ในโครงการนะคะเราจะแบ่ง หักถนนสาธารณะในโครงการให้6 เมตรนะคะ อยู่บริเวณช่วงนี้ค่ะเสาธงช่วงนี้นะ ตรงไปสุดนู้นเลย จะเป็นทางสาธารณะ6 เมตรนะคะเดี๋ยวจะลงหินคลุกให้นะคะ นี่นะที่ถมดินใหม่ๆนี่นะ ส่วนที่ดินนี้จะลงมาจากถนนลาดยาง ตรงต้นมะพร้าวตรงนู้นประมาณ60 เมตรเท่านั้นนะคะ เข้ามา60 เมตรก็ถึงบริเวณด้านหน้าโครงการแล้วนะ ค่ะ นี่ค่ะสวยมากเลยค่ะ เริ่มต้นแบ่งขายอยู่ที่50 ตารางวานะคะ จุดเด่นของที่ดินแปลงนี้เนี่ยก็คือใกล้ตัวเมืองนครปฐมนะคะอยู่ประมาณ5 กิโลนะคะ ใกล้ CJ7 Lotus ประมาณ3 กิโลนะคะอยู่ในเขตเทศบาลเมืองสามไฟเผือกนะคะ เขตติดต่อกับ เทศบาลตำบลศรีสะทองนะคะ เขตนครชัยศรี พูดง่ายๆว่าเดินทาง ไปนครชัยศรีก็สะดวกไปตัวเมืองนครปฐมก็สะดวกมากค่ะ ยังไงรีบฝากที่มาจับจองกันนะคะ ตอนนี้ว่างอยู่เพียงแค่6ล็อกนะ มีทั้งสดและผ่อนค่ะ ยังไงก็ฝากไว้อีกหนึ่งโครงการนะคะเป็นโครงการแนะนำนะ นี่บริเวณด้านหน้าโครงการนะก็ปลูกพืชผักทำเกษตรนะคะ บรรยากาศดีค่ะไม่วุ่นวาย ยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ